แม่กิ่งให้ดูถุงทองค่ะ ถุงทองมานอนกับแม่ อันนี้แม่กิ่งถ่ายไว้ตอนกลางคืนนะคะ น้องมานอนกับแม่อยู่ข้างแม่ ไม่ห่างแม่เลย ถุงทองน้องเป็นแมวตัวแรกของแม่กิ่งนะคะ ที่แม่กิ่งได้เริ่มเลี้ยงดู แม่กิ่งได้เลี้ยงน้องเป็นแมวตัวแรก จากเมื่อก่อนน้องตัวแค่ไหน ตอนนี้น้องก็ตัวแค่นี้เหมือนเดิมค่ะ หนูอยากนอนกับแม่ใช่ไหมลูก ฮะ นอนก็มานอนเบียดแม่ค่ะ นอนเบียดแม่ ตอนที่แม่กิ่งเอาเขามาอยู่กับแม่กิ่งแรกๆตัวแรก แม่กิ่งก็จะให้เขานอนอยู่ด้วยแบบนี้ค่ะ ตัวต้องติดแขนแม่ตลอด ใช่ไหมลูก ตัวต้องติดแขนแม่ไว้ใช่ไหม นอนนะลูกนะ
แม่กิ่งให้ดูเสือสองตัว อยู่ขั้นระหว่าง อุโมงค์ อุโมงค์ขั้นกลางใช่ไหมลูก สองหนุ่มของแม่กิ่งเนี่ย ฮะ พี่ทองแท้กับทองหยิบค่ะ เจอหน้ากันเป็นเอาหัวชนกัน ขู่กันฟ่อฟ่อ บางที บางทีคนนึงเดินไปไหนก็ทำเป็นชะเง้อคอมองตามเขา แต่ตอนนี้ มาอยู่คนละฝั่ง ระหว่างอุโมงค์ขั้นกลาง กำลังทำใจกันอยู่ใช่ไหมลูก ฮะ ทำใจกันอยู่ว่าจะทะเลาะกันดีไหมหรือจะดูเชิงกัน ถ้าทะเลาะใครจะต้องเข้ากรง เนี่ยค่ะ เสียงใครเสียงพี่ซับ เสียงพี่ซับร้อง พี่ซับก็จะชอบคุยค่ะ แม่กิ่งให้ดูแม่ลูกเขาค่ะ ความรักความเอ็นดูของแม่ลูกเขา ไม่มีที่จะนอนเหรอลูก ฮะทองจันทร์ นอนก็ต้องไปนอนเกยทับแม่ทองมาน่ะ ฮะ ดูค่ะ รักกันมากมายแม่ลูกคู่นี้ อุ้ย แต่ละคน